Roller coaster ride.
ถ่ายให้ดูครับมีบ้านหลังหนึ่งครับมาตั้งอยู่ตรงนี้ เห็นมาบ่อย จนจำได้แล้วฮะน่าจะเป็นที่พัก ของ เจ้าหน้าที่ดูแล ผืนน้ำแถวนี้ครับ น่าอยู่มากครับตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าครับฝั่งนู้นก็จะเป็น ทะเลสาบครับ อีกประมาณสัก2-3 ชั่วโมงครับก็ออกจากอ่าวแล้วออกจาก แม่น้ำมิสซิสซิปปีแล้วครับโน่นเห็นเรียบๆอยู่นะน่าจะเป็น ปากแม่น้ำ ฝั่งนี้ก็ ตรงทุ่งน้ำ ตรงนี้จะเป็นทุ่ง ป่าทุ่งหญ้าคาวบอยนะครับเนี่ย กลางทุ่งหญ้าเขาก็จะมีแท้งน้ำสำหรับ เลี้ยงสัตว์ไว้ครับ บางที่มันก็จะมีพวก ฝูงวัวก็เลี้ยงก็ ใกล้ๆถึงปากแม่น้ำแล้วอีกสักชั่วโมงกว่าๆแล้วก็จะออกจาก แม่น้ำมิสซิสซิปปีแล้วออกทะเลใหญ่แล้ว นี่ยังเป็นผืนทุ่งหญ้าอยู่ ครับฝั่งนี้ก็จะมีฝูงวัวครับมีฝูงวัวบราหมันนะ ชาวบ้านเขามาเลี้ยงกลางป่าเนี่ย นะ ตามต้นไม้สุมพุ่มไม้นี่ก็จะมีวัวเข้าไป แทะ กินหญ้าอยู่ นี่ทั้งนั้นเลยครับในฝูงวัว ก็เป็นพันธุ์ บราหมันหรือไม่ก็ชาโลเล่นะครับนะ อยู่ประมาณ10 กว่าตัว ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับฝูงเบ้อเร่อครับอยู่ตรงโน้นนะในป่า ตรงกลางนั่นนะ มันก็ทุ่งใหญ่ครับเลี้ยงสบายครับมีวัวสัก1,000-2,000 ตัวเนี่ยเลี้ยงง่ายเลยฮะ ปล่อยเป็นวัวไร่ทุ่งไปเลยฮะ เราน่าจะใกล้ออก อ่าวเต็มที่แล้วครับเนี่ยเหลืออีกประมาณไม่ หนึ่งภายในชั่วโมงนี้แล้ว มันมีเรือใหญ่สองลำกำลังสวนเข้ามาด้วยนะ นี่เป็นช่วงปากอ่าวแล้ว ปากแม่น้ำแล้ว นี่ยังมีแท้งมันอยู่ครับมีท่าเรือแทงเกอร์อยู่ ปะปลายครับ นี่เป็นทะเลเปิดแล้วฮะเนี่ยเป็นปากอ่าว แม่น้ำมิสซิสซิปปีครับเห็นอยู่ลิบๆตรงนั้น แถวนี้ก็จะมีเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะ ตามรายทางนี่เยอะเลยครับ ที่จะไป ในอ่าวเม็กซิโกเนี่ยครับ เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมัน เยอะครับเยอะเราออกเดินทางแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ประเทศอังกฤษครับ ข้าม มหาสมุทรแอตแลนติกไปใช้เวลาประมาณ 20 วันนะ ก็ถึงอิมเมงแฮม ในช่องแคบอังกฤษนะ ตอนแรกว่าเราจะไปลิเวอร์พูลแล้วก็เปลี่ยนเป็นอิมเมงแฮม วันนี้ออกมาจากพอร์ต นิวออร์ลีนนะออกมาจากบาตองลูสก็ ไหว้แม่ย่านางกันครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะ การงาน smooth ราบรื่นนะไม่มีอะไร จากแม่กินอิ่มแล้วเราจะ กิน เรามาช่วยกัน ดื่มกินเพื่อเป็นสิริมงคลของลูกช้างลูกม้านะ บรรยากาศวันนี้ครับบรรยากาศกลางทะเล ตอนเย็นๆครับเรามี มินิปาร์ตี้กันครับวันนี้เราย่างหมูย่างไก่ย่างเป็ด กลาง มหาสมุทรแอตแลนติกเลยครับเนี่ยเรามุ่งหน้าสู่ประเทศอังกฤษครับ ลมค่อนข้างแรงครับ เสียงจะดังไปนิดนะลม ไก่ย่าง 5 ดาว <laughs> มีเบียร์บัดไวเซอร์นี่ก็ไก่ย่างนะบรรยากาศก็ น่าจะโอเคอยู่ครับ บรรยากาศในห้องครัวครับ มีต้มแซ่บกระดูกเป็ดนะ มีลาบเป็ดครับวันนี้ ไข่เยี่ยวม้า จากแทมป้าครับ นี่เตรียม เครื่องมือ อร่อยครับ ส้มตำครับส้มตำ เป็ดสุกแล้วครับเป็ดจะลาบเป็ดครับวันนี้ กุ๊กเรา ผู้ช่วยที่กุ๊กอะ ข้าวคั่วก็จะคั่วกันแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ลิ้นมีซี่โครงย่างครับมีลิ้นมีหมูอะ ลิ้นวัวบราหมันเลยเนี่ยนะ <laughs>
ฉีกเลยว่าเอาเลย เอาไปแค่ บ้านวางไว้แถวเนี้ย
บรรยากาศพันล้านครับวิวพันล้านนะ ก็ไม่บ้าจริงไม่ได้กินนะครับงานนี้ อยู่กลางมหาแอตแลนติกเลยนะ ไหนเอาชิมหน่อยดิชิมหน่อยดิ พวกเรา เนี่ย เป็นไงครับเป็นไงรสชาติอร่อยนะ สุด เต็มนะจัดเต็มนะก็เนี่ยลาบเป็ดนะ ลาบเป็ดอุดรใช่ไหมรสชาติหวานกลม ขอนแก่น <laughs> ลาบเป็ดอุดร แต่คนทำอยู่ที่ขอนแก่นนะ <laughs> ซี่โครงหมูอบก็ คนนะ เราไม่ว่ากันนะซี่คนทำเป็นอิสลามเราก็ช่วยกันเราเลย <laughs> นะช่วยกันไปนะไม่ถือกันนะ ครับครับ <laughs> จิ้มแจ่วครับน้ำจิ้มแจ่ว ไม่ต้องถ่าย เห็นหน้าคน หั่นเลย <laughs> พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ อันนี้ไก่ ไม่มีใครเหลียวแลเลยครับไก่เรา มีอาหารเกาหลีมาด้วยมีกิมจิ handmade โอ้สุดยอดนะ หลังจากรับปูนซีเมนต์ครับวอยที่หนักหาสาหัส หนักหาสากัน สำหรับลูกเรือกันแล้ว นี่เรา มีโอกาสดีครับ บริษัทก็ให้เงิน creation มา 400-500 เหรียญเนี่ยนะมาจัดงานปาร์ตี้ครับ หลังจากที่เราเคลียร์ งานเสร็จนะ มันก็ยาวแล้วฮะ ตั้งแต่ ล้างระวาง ขนส่งสินค้าวอยปูนซีเมนต์เสร็จนะล้างเสร็จ จนถึงมารับสินค้าวอย ต่อมาครับเราก็มีเวลาว่างตอนนี้เราวิ่งกลางทะเล วอยต่อมาแล้วรับ เศษไม้ไปส่งที่อังกฤษ แล้วก็มีเวลามา ผ่อนคลายกันนะเนี่ย จัดงานปาร์ตี้เล็กๆนะ บังของเราก็ย่างอันนี้นี่หมู บังก็ย่างหมู <laughs> ไม่เป็นไรนะช่วยกันนะช่วยกัน มี หมูยอครับหมูยอหมูยอ น่าจะมาจากเวียดนามครับมาขายที่อเมริกาเนี่ยเราซื้อมา นี่เป็น แซลมอนครับกะว่าจะทำแซลมอนใช่ไหม เชฟ <laughs> แซลมอน ซาซิมิฮะ หรือไม่ก็ ทำลาบซาซิมิลาบแซลมอน
มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใจ มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกๆอย่างพลังแห่งรั ใจมันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกๆอย่างพลังแห่งรักให้คุณทำได้ทุกอย่าง รักให้คุณเป็นทุกทุกอย่าง รักให้คุณเป็นได้ทุกอย่าง ทุกทุกอย่าง ทุกทุกอย่าง รักคำว่ารักมันลายกับเธอ
ร้องด้วยความมุ่งมั่นครับ บริกรของเรา
ให้ฉันช่วยซับน้ำตา จงเก็บช้ำช้ำของเธอมา ฉันจะรักษามัน
ด้วยหัวใจ
เธอมีน้ำตา ถ้าเธอต้องช้ำใจ
อันนี้เขามีอะไรกันเนี่ย <laughs> ตรงนี้
โอ้ยห้ามหนี
ให้พลัง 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 หนีก่อนเลยอ่ะ
ไม่ได้หนี
คำที่เธอบอก คำที่เธอหลอก ยังไม่ออกจะเชื่อกัน ที่ต่อไปทำไป ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่โอบเป็นได้อย่างนั้น ฟ้าร้องครั้งนี้มันเจอหน้ากัน ว่าเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่าง น้ำตาลุยกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแวววาว อยากถามแค่นี้ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง ว่าเธอกลับมา
เพลงยังไม่จบครับ ร้องต่อไปครับ
ว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง ขอเธอกลับมา
ต้องไป สักวันหนึ่งฉันแม่บอกว่ารัก อาจจะ ลองแยกย้ายวันนี้เราเจ็บยังไง วันต่อไปอาจเจ็บไว้ก็พูดเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อยหากความรัก เดินทางเดิน ไม่มีใคร ใจเพียงหรือฉัน
ฝ่ายตัวแทนของเรา ยาย่า ไว้ใจได้ วันนี้ยาย่าไม่เศร้าจังเลยวันเนี้ย
นั้นมันมีแสงมันมีไฟ ที่ตรงนั้นเป็นพร้อมเป็นประการ ที่ตรงนั้นไม่มืดมิดไม่เงียบเหงาไม่เดียวดายไม่ต้องอยู่มันตายตรงนี้ ที่ไรเพียงแค่ความเจ็บปวดที่ยังรวดร้าวยังรุนแรงเจ็บช้ำมันก็คือฉันมันคือฉันที่ยังบาดเจ็บก็อยู่ในโรงที่ว่าเจ็บในใจฉัน
พี่บอลไม่ลอยนะ พี่บอลไม่ลอยนะ กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป หากันไปให้ไกลมันยิ่งดีกว่า คนที่รักรักไกลนั้นเจ็บไม่นานคนไม่รักใจแต่ช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือก เท่าไหรเจ็บสักเท่าไหร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมัน มาโผล่ฟัดกันไว้
อเมริกาอเมริกอย
โกกิมได้สองบ่อมีปลายรวมติดคอฉันจะพูดได้ไง
ได้ยังไง วู้
เขาเจ้าที่แชมเปี้ยนโลกไทยถูกชก มีตายามเขาเวียดนามไปใส่ต้มยำ
ฟ้างามยามแลงทางทุ่งหนองหา
ทางทุ่งหนองหานเป็นสี
นเป็นสี
สุขโลกส่งใจกับนกไปบอกคน
ใจ กับนก ไปบอกคน
งาม
งาม
เจ้าสีนานวลของอายกันบ่ลืมไล่หับและถ้อยคำอย่าให้กับลำคืนทุ่ง
ยกนวลของอ้าย มันบ่ลืมใครหัก ถ้อยคำ หนองหา
หนองหา
ท้องทะเลวันนี้ ข้างเงียบครับ มีฝนข้างหน้าเรา ก้อนหนึ่งครับ เดี๋ยวรอบประตัวเราเลยครับเนี่ยท้ายลำเราก็ ตีกรอบกันมาเรื่อยๆ อีกไม่กี่นาทีฝนก็จะตกแล้ว อยู่ระหว่าง ไมอามี่กับเปอร์โตริโกครับ ก่อนที่จะออกไป แอตแลนติกครับ อันนี้ยังเป็นอ่าวเม็กซิโกอยู่ เราจะเฉียด เมืองบิวด้า นี้ เคาะสนิมทาสีครับวันนี้ อัปเดต ความสวยงามหน่อย สีก็จะออก จับๆนะครับวันนี้ ผัดก่อนค่อยลงสี ขั้นตอนการ ทำสี ตัวเรือของเรา
After to now ready, sir. And you see for pump is ready, right? You see for pump is ready,
Ready, ready.
Yes, now can start. Now ready to start. Okay, I will start all the bit. Start from the bit. Okay, so start for the bit.
ใส่ชุด
Ready to ต้นกล เดี๋ยวเขาจะ
สถานีช่วยคนตกน้ำครับ
หล่อเลย
Man overboard.